สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผม SaNot TEAM BOYS ครับ วันนี้ผมเห็นเด็กมันเล่นไงก็คือมันเอาขวดมาบีบบีบแล้วก็เปิดฝากันก็คิดถึงการเล่นสมัยก่อนที่เราเอาขวดบีบเนี่ยแล้วก็มาบีบใส่หลังเพื่อนกัน ผมอยากรู้ว่าแต่ละขนาดเนี่ยมันมีประมาณเนี่ย3ขนาดเนี่ย แต่ละขนาดเนี่ยอันไหนมันจะไกลกว่ากันและอันไหนมันจะแรงกว่ากัน แล้วก็มีขนาดนี้มันเป็นขวดสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นขวดวงกลมขวดสี่เหลี่ยมไม่รู้มันจะบิดได้หรือเปล่ามาดูกัน เดี๋ยวนะซื้อน้ำซื้อมา เปิดก่อน วิถีคนรวย นี่วิถีคนรวย มาลองขวดแรกดีกว่า ลองขวดนี้ก่อนไม่รู้บิดได้เปล่า บิดได้ปะวะ ทุกคนมันบิดได้ปะ ไม่รู้ว่ามันเอ้าไอ้เหี้ย บิดได้วะ บิดไม่ได้จริงครับเจ ขวดสี่เหลี่ยมไม่ได้ทุกคนผมลองบิดเท่าที่ผมบิดได้กัน3 2 1เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ค่อยแรงได้อยู่ทิ้ง อย่าทำตามนะทิ้งของลงแม่น้ำอ่ะ อันนี้ขวดเขาว่ากันว่าเนี่ยสองขวด เขาว่ากันว่าสองขวดนะ แรงเพราะว่าขวดมันบาง เขาไม่ได้จ่ายนะเขาจ่ายเดี๋ยวขึ้นโลโก้ให้ใหญ่เลยอ่ะ ปิดกัน เฮ้ยอย่างนี้ได้ว่ะบิดได้ว่ะ3 2 1 go 3 2
อยู่ไหนวะ
อยู่แค่เนี้ย โอ้โห ควันออกตั้งเยอะอยู่แค่นี้ เย้ ทุกคนมันบิดไม่ได้วะผมลองวิธีแบบของผมแล้วกันนะขออนุญาตนะครับ ไม่ถนัดว่ะ3 2 1
หายไปไหนวะ
นู่นว่ะข้างเรือเลยเฮ้ยได้อยู่ขวดใหญ่
โอ้ยอยู่ไกลอยู่
ไกลอยู่ไกลอยู่ขวดมันเบี้ยวเดี๋ยวเอาขวดคืนยายด้วยยายด่า ลองขวดนี้
เอา เอาขวดไปคืนแล้วฝา
ช่างแม่งลองขวดนี้เขาบอกว่าขวดนี้แรงแล้วก็ไกล เพราะว่ามันบิดได้เยอะ เฮ้ยเหี้ย ตกใจ กูระเบิดคามือ ทุกคนเล่นอย่างนี้อันตรายนะไม่ใช่ไม่อันตราย3 2 1 3 2 1 อีกรอบ3 2 1อีกรอบ3 2 1
โอ้อยู่แค่เนี้ยเนี่ย
เสียงมันดังมากนะแต่เป็นประสิทธิภาพ ไม่ได้แล้วพอทิ้ง พอคลิปก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรว่างมันว่างจริงคลิปคิดคอนเทนต์ไม่ออกอยากให้ทำอะไรเม้นต์มาใต้ข้างล่างแล้วกัน วันนี้ผมและพี่เจขอตัวเว็บ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย